เพชรทนงลั่นอยากซัดกับแฮ็กเกอร์ตี้เพื่อวัดกันไปเลยว่าใครคือแชมป์ตัวจริง ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ มาพูดถึงตอนนี้เพชรทนงก็อยู่ใน ranking อันดับ 3 ถือว่าเป็นผู้ท้าชิงเบอร์ 3 ของกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวท และซึ่งแชมป์โลกคนปัจจุบันตอนนี้ก็คือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ และส่วนอันดับ 2 คือฮิโรกิ อากิโมโตะ นักชกชาวญี่ปุ่น และก็ยังมีเหวยลุย นักชกชาวจีนที่ขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงเบอร์ 1 เนื่องจากเขาก็เป็นแชมป์รายการอื่นมาก่อนแล้วด้วย และถ้าให้คาดเดาคู่ต่อสู้คนต่อไปของเพชรทนงก็อาจจะเป็นเหวยลุย หรือไม่ก็ไปรอลุ้นแจ็คพอตเจอกับแฮ็กเกอร์ตี้ได้เลยหรือไม่นั้น เพราะตอนนี้เพชรทนงก็พยายามที่จะเร่งเครื่องอยู่พอสมควรในตัวของเขาเอง และซึ่งฟอร์มล่าสุดของเขาก็ชนะอลวดีมาลาซานอฟมาแล้ว และก็ยังเคยชนะฮิโรกิมาอีกด้วย แต่ว่าถ้าจะให้พูดถึงตอนนั้น มันเป็นการชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์แต่ส่วนตัวแล้วและแฟนมวยหลายคนก็มองว่าเพชรทนงชนะขาดในศึกวัน 163 เพราะฉะนั้นแล้วคู่มวยที่น่าจะเป็นไปได้เพชรทนงเจอกับเหวยลุย หรือไม่ก็เพชรทนงเจอกับแฮ็กเกอร์ตี้เลยก็เป็นได้ในตอนนี้ เพชรทนงเองก็อายุ 38 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็อยากจะเร่งเพื่อให้ตนได้ครองบัลลังก์แชมป์อีกครั้งหนึ่ง แล้วล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ฝากข้อความถึงแฮ็กเกอร์ตี้ว่าป้องกันคิกบ็อกซิ่งอีกเส้นต่อเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง โอ้โห ก็ถือว่าได้ออกมาประกาศสงครามกับแฮ็กเกอร์ตี้แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งคนปัจจุบันเลยก็ว่าได้แฮ็กเกอร์ตี้ซัดกับเพชรทนงที่รุ่นนี้จะเป็นยังไง อดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทอย่างเพชรทนง หรือนักชกหนุ่มชาวอังกฤษแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทคนปัจจุบันอย่างแฮ็กเกอร์ตี้ต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เพราะเพชรทนงไปโดนปลดแชมป์หลังจากที่ชนะฮิโรกิซะก่อน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก อดีตราชากับราชาคนปัจจุบันมาซัดกัน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าใครคือเจ้าของราชาเข็มขัดแชมป์โลกตัวจริง แฟนมวยคิดเห็นกันอย่างไร ถ้าคู่นี้ได้ซัดกันจริงๆ เพชรทนงอายุ 38 ปี ส่วนโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อายุ 27 ปี อายุห่างกันถึงเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว จะมีผลหรือไม่ แล้วใครจะน็อกใคร ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ และก่อนที่จบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยครับ